โอเค สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็เราก็มาเจอกันอีก นะ คือที่ผ่านมาก็ เพื่อนๆก็ให้การ ตอบรับ ในการทำคลิปของผมเนี่ย เป็นอย่างดี <coughs> ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาคุยกัน เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน นะ ทุกคลิป ทุกเกจิอาจารย์ หรือว่าทุกพระ เนื้อต่างๆอะไรอย่างเงี้ย นะพิมพ์ต่างๆ ที่ทำลงไปเนี่ย ก็เพื่ออยากจะ เปิดมุมมองให้เพื่อนๆได้เห็นภาพพระหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่หลายๆแบบ นะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง นะ อะไรที่มันเป็นข้อมูลที่ พอที่จะเผยแผ่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันได้ก็ จะพยายามนะครับ หามาเยอะๆ เพื่อนจะได้จำได้ไง การรู้จักพระเยอะนี่นะครับ รู้จักพระทุกพื้นที่ นะ รู้จักเกจิ เอ่อ รู้จักเกจิอาจารย์ได้หลายท่านเนี่ย มันเป็นข้อดี มันเป็นข้อดีสำหรับ คนที่จะไป เช่าบูชาหรือว่า นะครับ เช่ามาเก็บรักษาหรือจะทำเป็นการค้าขายก็ได้นะครับ อันนี้มันเป็นประโยชน์อย่างมากเลยเพื่อนๆเข้าใจไหม สำคัญนะครับ เรารู้จักพระเยอะๆ เรารู้จักพระหลายๆสาย เรารู้จักพระเกจิหลายๆท่านอย่างเงี้ยนะ ยิ่งรู้ประวัติการสร้างพระ ยิ่งรู้จักการ อะไรอะ มีประสบการณ์แล้วเนี่ย มัน มันเป็นสิ่งที่ ที่ดีสำหรับนักสะสมหรือนัก ค้าพระนะครับ ที่จะเอามา เป็นอาชีพได้ นะ ฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็พอมีไง ผมก็มีหลายๆเกจิหลายๆท่าน ก็จะพยายามนำมา ลงให้เพื่อนๆได้ ได้เห็นกัน ได้ศึกษาร่วมกัน นะครับ วันนี้ก็เหมือนกันเพื่อนๆ ผมก็มี เกจิทาง สายอีสานอีกท่านหนึ่ง ท่านองค์นี้ก็มีประวัตินะครับ มีความ เขาเรียกว่าอะไร ท่านเป็น พระที่ดีอ่ะ พระที่เก่งนะฮะ จะเก่งในเรื่องของการ ปรุงยารักษาโรค หรือว่าในเรื่อง คือมี มี มีวิชาอาคมอ่ะ มีวิชาความรู้อ่ะ นะ แล้วก็เป็นพระที่ปฏิบัติดี แล้วก็ เป็นที่ เลื่องลือหรือมีชื่อในจังหวัดนครราชสีมา ก็คือโคราชบ้านเราอ่ะ นะ คือข้อมูลที่ผมบอกอะจากทราบประวัติหรือจากทราบอะไรเพิ่มเติมเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆก็ไปค้นคว้า นะไปหาข้อมูลใน Google ได้เดี๋ยวนี้มันที่บอกนะฮะการจะไป มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งอะคอมเมนต์มาว่าผมมีเหรียญแบบนี้แบบนี้ หลายอย่างหลายลูกคือมีหลายเหรียญอะ รุ่นเดียวกันอย่างเงี้ย ก็ ที่ผมแนะนำไปอะครับว่าถ้าท่านคิดว่าของท่านดีนะมันมีคนรับซื้อ นะมันมีคนรับเช่าอยู่แล้ว ท่านก็ส่งเข้าไปใน ในไลน์ของเขาที่ให้ไว้อย่างเงี้ยเกจิท่านนะเกจิใหญ่ๆท่านก็จะหรือว่าร้านค้าพระแถวท่าพระไอ้พันทิพย์อ่ะเขามี มีไลน์มี เฟซบุ๊ก อะไรต่างๆเนี่ยท่านก็สามารถที่จะส่งรูปพระส่งอะไรไป แต่ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราตัดดูก่อนตัดสินใจก่อนคิดให้ดีก่อนพิจารณาให้มันถี่ถ้วนก่อน ว่าของเรามันโอเคไหมมันเหมือนกับตำรับตำราเหมือนกับครูบาอาจารย์ นะครับที่ดูที่เขาทำคลิปทำอะไรหรือเปล่าถ้ามันมีความใกล้เคียงนะ ถ้ามันมีความใกล้เคียง หรือมีความโอ้ละไม้คล้ายคลึงมากนะแทบจะเป็นองค์อันเดียวกันหรือพิมพ์อันเดียวกัน นะที่ผมบอกอะเวลาเราดูพระเราก็ดูพิมพ์ให้มันตรงก่อนถ้ามันพิมพ์มันใช่นะ วิธีการสร้างมันถูกนะเนื้อหามันโอ้ใกล้เคียงกันตรงกันเนี่ยโอกาสที่จะเป็นพระที่ ดีเนี่ยมันก็มีสูง ถึงท่านจะเอาไปให้คนอื่นเขาดูแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีมันไม่มันก็ไม่เป็นไรนะหรือว่าคือคนดูพระเนี่ยมันดูได้หลายแบบนะดูได้หลายแบบ ถ้ามันมีความใกล้เคียงหรือมันมีความที่แบบว่า ใกล้ความจริงอ่ะใกล้ของแท้จากที่ท่านได้ศึกษา จาก YouTube นะจากตำรับตำราหรือว่าฟังครูบาอาจารย์ที่เอามาแสดงให้ท่านเห็นหรือเอามาทำคลิปให้ท่านดูเนี่ย แล้วท่านก็ส่องของท่านดูแล้วเออมันมีความคล้ายเคียงใกล้เคียงนะแล้วมีคนเข้ามา คือคือไอ้เจตนาผมนี่ก็มีเหมือนกันผมอยากจะให้ทุกคนเข้ามาดูและวิจารณ์การวิจารณ์หรือการให้ความคิดเห็นกันเยอะๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีไงทุกคลิปเลยเพื่อนๆนะทุกพระอาที่ผมทำเนี่ย เพื่อนๆก็เอามา แสดงความคิดเห็นกันเฮ้ยอย่างนี้เป็นอย่างโน้นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้แต่ด้วยความ นะเคารพนะครับก็คือเราก็คอมเมนต์กันคุยกันด้วยความสุภาพ เราเป็นปัญญาชนกันนะเราอย่าไปมูลี่กันนะครับ ทุกคนมันคิดไม่เหมือนกันหรอกทุกคนมันก็ต่างคนต่างมีมุมมองต่างคนต่างมีพื้นฐานชีวิตมันต่างกัน เพื่อนๆเข้าใจไหม บางคนเกิดมาแม่งรวยแล้วบางคนเกิดมายากจนบางคนเกิดมา มีพออยู่พอกินบางคนเกิดมาในตระกูลชั้นต่ำชั้นสูงก็แล้วแต่แต่ถามว่า มันก็คือคนเหมือนกันชีวิตอันเดียวกันชีวิตก็มีชีวิตเดียวกันฉะนั้นเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับการให้เกียรติซึ่งกันและกันการคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพการคุยกันด้วยความสุภาพมันสื่อถึงอะไร มันสื่อถึงวุฒิภาวะของพวกเราเอง นะครับอย่าไปว่ากันอย่าไปด่ากันอย่าไปมูลี่กันอย่าไปอวดดีอวดเก่งต่อกัน อย่าไปเยาะเย้ยถากถางกัน นะ เราต้องยอมรับคนไหนเก่งแล้วก็ยอมรับว่าเขาเก่งคนไหนเขาเป็นเซียนเขาก็คือเซียนนะเขามีข้อมูลเขามีพระเครื่องเขามีของดูเขาเล่นก่อนเราเราต้องยอมรับเขาเหมือนกันครับ ถ้าลูกศิษย์ไม่เคารพอาจารย์มันก็ไม่มีประโยชน์อะนะเราจะมาเรียนรู้กันเพื่ออะไร ถูกไหมโอเคเพื่อนๆวันนี้ผมมีพระที่บอกครับเนี่ยอันนี้ก็เกจิทางอีส ทางโคราชนะ เขาเรียกว่าพระประหลัดรุย นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ นะ การพิจารณาเหรียญก็เบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆก็ดูอย่างเงี้ยดูความคมถูกไหมครับดูความเรียบร้อยของงานเห็นไหม คือหยิบมาปุ๊บเนี่ยเราจะสะดุดด้วยตาเลยก็คือลูกตาท่านเห็นไหมความลึกเห็นไหม วิธีดูอย่างเงี้ยดูปุ๊บเออเว้ย นะและที่บอกนะครับเวลาเก็บเนี่ยจะเป็นเกจิเก่าใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราเก็บพระที่ อะไรที่เป็นรุ่นแรกไงอันนี้ก็รุ่นแรกของท่านนะครับเป็นปีหนึ่งสามอ่ะ นะ นะเพื่อนๆก็ดูนะครับเนี่ยคือหลักการดูพระมันไม่ได้ยากไงถ้าเรารู้ประวัติเรารู้ข้อมูลเราก็เออหยิบเหรียญออกมาปุ๊บเราดูความลึก นะครับดูที่ตาดูที่ความคมเห็นไหมของเหรียญเห็นไหมครับเนี่ยดูหู คืองานเนี่ยต้องงานงานเขาเรียกว่างานต้นแบบหรืองาน master หรืองานที่มันเป็น เป็นออกมาจาก แท้ๆเนี่ยแรกๆเนี่ยนะครับมันก็จะดูความคมเป็นหลัก ดูความเรียบร้อยของงานมันไม่ใช่งานถอดงานอะไรอย่างเงี้ย นะครับนะเพื่อนสังเกตอยู่ประมาณอย่างเงี้ยนะครับเล่นเหรียญนะครับ นะ อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเราก็มาดูอะไรดูเห็นไหมดูข้างหน้าข้างหลังเห็นไหม ข้างหลังท่านก็ดูเห็นไหมครับเนี่ย การเจาะนะปีหนึ่งสามคือปีมันลึกเนี่ยการเจาะมันก็จะมีปูดขึ้นมาอย่างเงี้ย นะคีบเห็นไหม คือคือมันเป็นเบื้องต้นเนี่ยครับเวลาครูบาอาจารย์หรือเกจิใหญ่ๆหรือว่าคนที่เขาดูเหรียญเนี่ย เขาก็จะบอกเอออย่างเงี้ยนะดูเบื้องต้นพระราคาถึงจะไม่แพงนะแต่พุทธคุณมันได้เราเก็บใช้ได้เพื่อนนะ การมีปีหนีขอให้มันแท้เอาอย่างเงี้ย นะครับพระรุ่นแรกนะครับที่บอกอะเก็บรุ่นแรกมันได้ไปมันดีกว่าเก็บรุ่นที่มันหลังๆมาแล้วท่านไม่ทันท่านถ้าทันท่านอยู่ยังไงมันก็มีพุทธคุณเห็นไหม พื้นเหรียญอย่างเงี้ยเป็น เส้นๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยคือดูกายภาพเบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นเราก็มาดูตัวตัดเห็นไหมตัวตัดก็จะเป็นตัดครึ่งปีหนึ่งสามปีหนึ่งกว่าก็อยู่ประมาณเนี้ยปีศูนย์กว่าหนึ่งกว่าอย่างเงี้ย นะ เนี่ยครับดูอย่างเงี้ยดูเนื้อโลหะเก่าได้ไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ย ไม่ต้องดูอะไรยากไม่ต้องไปส่องที่บอกว่าไปเสียเงิน สองพัน เอ็กซ์ หมื่น เอ็กซ์ นะไปสกงสแกนในที่ผมบอกผมไม่เห็นด้วยแต่ว่าใครอยากใครอยากไปทำก็ได้มันก็แล้วแต่แต่ละคนเพื่อความสบายใจ นะครับโอเค เอาแบบสั้นๆเพื่อนๆดูเหรียญแล้วก็ดูว่ารู้จักพระรู้จักพื้นที่รู้จักอะไรเนี่ยถ้ามันเป็นรุ่นแรกนะเพื่อนเก็บ มันมีดีแน่ ถ้ารุ่นแรกผมจะบอกให้ยังไงก็ดีนะครับ แต่ราคาต่ำสูงเดี๋ยววันนี้ต่ำมันข้างหน้ามาอาจจะเป็นหลักพันหลักหลายหลักพันก็ได้ หลักหมื่นก็ได้มันอยู่ที่ความหายากและมันอยู่ที่ demand supply ที่เราเคยคุยกันความต้องการมากแต่ของมีน้อยแต่ดังแน่พระองค์นี้ก็มีชื่อในพื้นที่ นครราชสีมานะครับไปหาข้อมูลได้เพื่อนๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมติดตามกันนะตามกันไปเรื่อยๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเป็นสมาชิกเป็น เอฟ ซี กันเราจะได้คุยกันไปเรื่อยๆนะ นะเพื่อนๆโอเคสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้